พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน สมโภชพระเยซูเจ้า กษัตริย์แห่งสากลจักรวาล บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่2บทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 3 ในครั้งนั้น ชาวอิสราเอลทุกเผ่ามาเฝ้ากษัตริย์ดาวิดที่เมืองเฮโบรนทูลว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นสายเลือดเดียวกันกับพระองค์ ในอดีตเมื่อกษัตริย์ซาอูลทรงปกครอง พระองค์ทรงนำชาวอิสราเอลออกรบ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่พระองค์ว่า ท่านจะเลี้ยงดูอิสราเอลประชากรของเรา ท่านจะเป็นเจ้านายเหนืออิสราเอล บรรดาผู้อาวุโสชาวอิสราเอลจึงมาเฝ้ากษัตริย์ที่เมืองเฮโบรน และกษัตริย์ดาวิดทรงทำพันธสัญญากับเขา เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เมืองเฮโบรน เขาจึงเจิมดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 12 ถึง 20 พี่น้อง จงขอบพระคุณพระบิดาเจ้าด้วยความยินดี พระองค์โปรดให้ท่านเป็นบุคคลที่เหมาะสมจะเข้าอยู่ในแสงสว่าง มีส่วนได้รับมรดกร่วมกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจความมืดมน และทรงนำเราเข้าไปสู่พระอาณาจักรของพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ เดชะพระบุตรนี้ เราได้รับการไถ่กู้และได้รับการอภัยบาป พระคริสต์เจ้าทรงเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่เรามองไม่เห็น ทรงเป็นบุตรคนแรกในบรรดาสิ่งสร้างทั้งปวง เพราะสรรพสิ่งทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน ทั้งที่แลเห็นได้และไม่อาจแลเห็นได้ เทพนิกรบัลลังก์ เทพนิกรนาย เทพนิกรเจ้าและเทพนิกรอำนาจล้วนถูกสร้างโดยพระองค์ทั้งสิ้น ทุกสิ่งถูกเนรมิตขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่ง และสรรพสิ่งดำรงอยู่เป็นระเบียบในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของร่างกายคือพระศาสนจักร พระองค์ทรงเป็นปฐมเหตุ ทรงเป็นบุคคลแรกในบรรดาผู้ตายที่กลับคืนชีพ ทั้งนี้เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง เพราะพระเจ้าพอพระทัยให้ความบริบูรณ์ทั้งปวงอยู่ในพระคริสตเจ้า และสรรพสิ่งคืนดีกับพระเจ้าโดยทางพระองค์ พระคริสตเจ้าโปรดให้ทุกสิ่งมีสันติด้วยพระโลหิตที่ทรงหลั่งบนไม้กางเขนของพระองค์ ทั้งสิ่งที่อยู่บนแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 23 ข้อ 35 ถึง 43 เวลานั้น ประชาชนยืนดูอยู่ที่นั่น ส่วนบรรดาผู้นำเยาะเย้ยพระเยซูเจ้าว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ ก็ให้เขาช่วยตนเองสิ ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แม้แต่บรรดาทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วย เขานำเหล้าองุ่นเปรี้ยวเข้ามาถวายพลางกล่าวว่า ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ มีคำเขียนไว้เหนือพระองค์ว่า ผู้นี้คือกษัตริย์ของชาวยิว ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนพูดดูหมิ่นพระองค์ว่า แกเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตนเองและช่วยเราให้รอดพ้นด้วยสิ แต่อีกคนหนึ่งดุเขากล่าวว่า แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือที่มารับโทษเดียวกัน สำหรับพวกเราก็ยุติธรรมแล้ว เพราะเรารับโทษสมกับการกระทำของเรา แต่ท่านผู้นี้มิได้ทำผิดเลย แล้วเขาทูลว่า ข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง สัปดาห์สุดท้ายของปีพิธีกรรมก็เป็นวันสมโภชพระเยซูเจ้า ผู้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสากลจักรวาล พระบัลลังก์ของพระองค์อยู่บนกางเขน พระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์แท้จริง ทรงปกครองประชากรของพระองค์ ปกครองมวลมนุษยชาติด้วยการดึงดูดทุกคน มาหาพระองค์ด้วยพลังอำนาจความรักและความใจกว้างของผู้ที่อุทิศตนเอง พระคริสต์เจ้าทรงปกครองจากกางเขน เราไม่ได้ฉลองกษัตริย์ผู้มีชัยชนะตามความคิดของเรามนุษย์ หรือกษัตริย์ที่ปราบศัตรูด้วยการปราบจนราบคาบ แต่เราฉลองกษัตริย์ ที่อุทิศชีวิตของพระองค์เพื่อประชากรของพระองค์ พระวรสารโดยนบุรุการนำฉากการตรึงกางเขนของพระเยซูเจ้า พร้อมกับนักโทษอีกสองคนมาเสนอให้เราได้รำพึงกัน นอกจากสามบุคคลนี้แล้วยังมีคนอื่น ที่มองดูเหตุการณ์อยู่ที่นั่นด้วย ลูกาพูดถึงหลายคนที่พูดกับพระเยซูเจ้า เช่นบรรดาผู้นำก็เยาะเย้ยพระองค์ว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ก็ให้เขาช่วยตนเองสิ ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ช่วยตนเองให้รอดพ้น อีกพวกหนึ่งคือทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วย เขากล่าวว่าถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ ให้เราสังเกตคำว่าเยาะเย้ย สมณะชาวยิวกับทหารโรมัน มีท่าทีเหมือนกันคือเยาะเย้ย ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ กษัตริย์จะต้องทำอะไร ช่วยตนเองให้รอดพ้น แสวงหาประโยชน์ของตนเองแสวงหากำไร เพราะเหตุใดคนจึงอยากมีตำแหน่งหรืออำนาจ เพื่อรับใช้หรือ เพื่อความดีส่วนรวมหรือ ในความเป็นจริงเขาคิดถึงอาชีพของตนเพื่อบรรลุถึงตำแหน่งของการเป็นผู้บังคับบัญชาที่ช่วยตนเองให้รอดพ้นเพื่อหาความสะดวกสบายให้กับตนเอง แม้แต่ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนก็พูดดูหมิ่นพระองค์ว่า แกเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือจงช่วยตนเองและช่วยเราให้รอดพ้นด้วยสิ ดังนั้นบุคคลทั้งสามกลุ่มได้แก่บรรดาหัวหน้าทหารและผู้ร้าย แม้ในภาวะปกติ ทั้งสามกลุ่มนี้ไม่มีอะไรที่แสดงความเป็นพรรคพวกเดียวกันเลย แต่เป็นเรื่องน่าแปลกใจก็คือพวกเขาท้าทายพระเยซูเจ้าด้วยเรื่องเดียวกัน <coughs> นั่นก็คือถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ แต่การช่วยตนเองให้รอดพ้นมิใช่ท่าทีของพระเยซูเจ้า พระองค์มิได้เสด็จมาเพื่อช่วยตนเองให้รอดพ้น พระองค์มิใช่กษัตริย์ที่แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง แต่ทรงเป็นกษัตริย์ที่มอบชีวิตเพื่อผู้อื่น ทรงเป็นกษัตริย์เพื่อช่วยคนอื่นให้รอดพ้นและยอมสละตนเองเพื่อผู้อื่น แต่ผู้ร้ายอีกคนหนึ่งที่ถูกตรึงพร้อมกันดุเขากล่าวว่า แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือที่มารับโทษเดียวกัน สำหรับพวกเราก็ยุติธรรมแล้ว เพราะเรารับโทษสมกับการกระทำของเรา แต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดเลย แล้วเขาก็ทูลว่า ข้าแต่พระเยซูโปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ เป็นคำพูดที่น่าประทับใจ นี่คือการกลับใจกรณีสุดท้ายที่ผู้นิพนธ์พระวรสารลูกาเล่าไว้ในชีวิตของพระเยซูเจ้าบนแผ่นดิน ผู้ร้ายที่ถูกตรึงกางเขนอยู่ ยอมรับว่าตนได้ทำผิด และยอมรับการถูกตรึงกางเขนเป็นการลงโทษเพราะบาปของตน แต่เขาก็ยอมรับว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ และขอพระองค์ทรงพระเมตตา และเชื่อว่าตนเองกำลังจะมีโอกาสเข้าในอาณาจักรของพระองค์ด้วย เขารู้ตัวว่าตนเองกำลังจะตาย เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิต และกำลังจะสิ้นลมหายใจสุดท้าย เขาจะเข้าในอาณาจักรของพระองค์ได้หรือไม่ เขาจึงขอพระองค์ว่า เมื่อพระองค์จะเข้าในอาณาจักรของพระองค์ โปรดระลึกถึงเพื่อนผู้ร่วมผจญภัยกับพระองค์ เป็นครั้งเดียวที่มีคนเรียกพระองค์ด้วยชื่อของพระองค์ เป็นกรณีเดียวในพระวรสารที่คนหนึ่งพูดกับพระเยซูเจ้าเหมือนพูดกับเพื่อน ชายเคราะห์ร้ายคนนี้ได้พบเพื่อนแท้ก่อนตาย ตลอดชีวิตของเขา เขาคงไม่พบเพื่อนแท้เลย ทั้งสองกำลังสนทนากันขณะถูกตอกตรึงอยู่บนกางเขน ทั้งคู่กำลังจะตาย คนหนึ่งเรียกข้าแต่พระเยซู โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ เป็นการยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อของคนบาปคนหนึ่ง ที่ยอมรับว่าตนเป็นคนบาป และมอบตนไว้ในพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ เราไม่ทราบว่าสวรรค์เป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญก็คือคำสัญญาว่าท่านจะอยู่กับเรา ไม่ต้องวิตกกังวล เราไปไหนท่านก็จะไปด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันทั้งในความตายและในชีวิต นี่แหละท่าทีของความเชื่อ นี่แหละ คือความรอด กล่าวคืออยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ไว้วางใจในพระองค์ ยอมรับพระองค์เป็นราชาแห่งชีวิตของเรา ในบทอ่านที่หนึ่ง มาจากหนังสือของซามูเอลฉบับที่สอง เป็นตัวบทสั้นๆพูดถึงการเจิมดาวิดเป็นกษัตริย์ ผู้อาวุโสของอิสราเอลรวมตัวกันที่เฮโบรน เมืองหลวงเก่าของยูดาห์และเจิมดาวิดเป็นกษัตริย์ ประชาชนยอมรับเขาเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล เป็นการเจิมของพระเมสสิยา พระเยซูเจ้าโอรสของกษัตริย์ดาวิด ทรงเป็นกษัตริย์แท้จริง บทอ่านที่สองนำเสนอบทเพลงขอบพระคุณพระคริสต์เจ้า ซึ่งเริ่มต้นจดหมายถึงชาวโคโลสี พระคริสต์เจ้าทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากอำนาจมืด พระบิดาเจ้าได้ทำให้เราผ่านจากอาณาจักรของความมืด ไปสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรของความรักของพระองค์ ผ่านทางการบูชาของพระคริสต์เจ้า พระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มองไม่เห็น ทรงเป็นบ่อกเกิดของทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นศีรษะของร่างกาย เป็นบุตรคนแรกของการสร้าง เป็นบุตรคนแรกของผู้ตาย พระองค์คือผู้ที่เปิดหนทาง ทรงปกครองเพื่อให้เราได้มีชีวิต ด้วยการประทานชีวิตของพระองค์ ทำให้เราผ่านเข้าสู่อาณาจักรของชีวิต เรามอบความไว้วางใจกับกษัตริย์ของเราผู้ถูกตรึงกางเขน ข้าแต่พระเยซูเจ้า โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าในขณะที่บัดนี้พระองค์ทรงประทับอยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์ ด้วยการภาวนาที่เปี่ยมด้วยความไว้วางใจและภาคเพียรอดทน ด้วยความเชื่อ เราสามารถเอาวิญญาณรอดได้ นั่นก็คือยอมให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ช่วยชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน